อะไรเป็นแกนโลกที่ตั้งฉากระนาบกับพื้นโลกนะฮะ นะฮะ ตัวนี้นะฮะ ซึ่ง มันออกจะแนวแนวแบบ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Sneak Run ที เอช นะครับ เราจะมารีวิวรองเท้าวิ่งกันนะครับ เป็น Nike Zoom Pegasus Turbo ทู นะครับ ตัวนี้เป็น Limited Edition นะฮะ เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูนะครับ นี่ นะฮะ ตัวนี้รู้สึกจะวางขายตอน จะจะทำต้อนรับโอลิมปิกนี่แหละครับนะฮะ ในกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็มีรองเท้านะฮะ ตัวรองเท้านะครับเป็นสี เหมือนกับเป็นสีเงินเงินหน่อยเป็น pure platinum นะครับ นะฮะ แล้วก็จะมีลวดลาย นะฮะแล้วก็ตัวรองเท้าเนี่ยก็จะเป็น Pegasus Turbo ทู ทั่วไปนะครับ ก็ การเย็บนะครับ ลายผ้านะครับ แล้วก็ พื้นซูมผสม React นะฮะ ก็เหมือนเหมือน Pegasus Turbo ทู ทั่วไปนะครับ แต่ที่มันแตกต่างก็คือมันเป็น Limited Edition นะฮะ ตัวรองเท้าจะเป็นสีเทานะครับ สีเทาสีเงินนั่นเองนะฮะ แล้วตรงส่วนที่ ตรงหูร้อยเชือกตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงพวกตรงนี้ นะฮะ จะเป็น reflect แสงทั้งหมดเลยนะครับ เป็น reflect แสงทั้งหมด นะฮะ จะเป็น reflect แสงทั้งหมดเลยนะครับ แล้วตรงตรงหน้าเท้าเนี่ยจะเป็นรูปเหมือนกับ เป็นวงโคจรของ ของโลกในจักรวาลดีกว่านะฮะ จักรวาลดีกว่า ก็ Nike เขาก็มีทีม research ของเขานะ ก็เขียนว่า Velocity Research นะครับตรงนี้ นะฮะ นี่เป็นโลโก้ ที่จะเห็นก็คือมีเนี่ยฮะ rotation นะครับ rotation การหมุนรอบตัวเองนะครับ การหมุนรอบ นะครับ หนึ่งพัน เมตร ต่อชั่วโมง รอบจักรวาล แปดหมื่นเจ็ดพัน เมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ angle นี่ก็จะเป็นตัวที่ เอ่อ เขาเรียกอะไร เป็นแกนโลกที่ตั้งฉากระนาบกับพื้นโลกนะฮะ นะฮะ ตัวนี้นะฮะ ซึ่ง มันออกจะแนวแนวแบบ จักรวาลจักรวาลหน่อยนะตัวเนี้ย นะ <laughs> ครับ ข้างในก็จะเขียนคำว่า range นะฮะ lady นะครับ สองข้างไม่เหมือนกันนะ อีกข้างนึงเขียน range อีกข้างนึงเขียน lady นะฮะ นี่นะครับ แต่นอกนั้นก็ลายเหมือนกันนะ จะจะไม่เหมือนกันข้างเท้าด้านในนั่นเองนะครับ ตัวพื้นเป็นสีดำนะครับ สีดำ นะครับ มันดูเท่ดีอะตัวเนี้ยนะครับ มันดูเท่ดี อืมนะฮะ ก็ใครสนใจนะครับ ก็ inbox กันเข้ามาได้นะครับ ที่ร้าน Sneak Run ที เอช นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะฮะ กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะฮะ ก็วันนี้นะครับ ร้าน Sneak Run ที เอช ของเราขอจบการรีวิวนะครับ Nike Zoom Pegasus Turbo ทู นะครับ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ